8,900
8,900 บาทครับ
ครับ50ใบครับ
50 ใบแรกครับอ้าวเฝ้าครับพี่น้องครับ
ผม มาแนะนำตู้เทอร์โบจัดโปรครับ21นิ้ว105ครับผมนี่ตัวท็อป จะได้ขอบเหล็กเป็นแบบนี้เลยนะครับจะเป็นฝาบนครับชุดเทคคอนจะเป็นแบบนี้ครับ
งานท็อปเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผมครับ
งานท็อปมีงานเดียวครับพร้อมดอกอยู่ที่
ครับ 8,900
8,900 บาทครับ
ครับ
กี่ใบแรกครับอาจารย์
50ใบครับ
50 ใบแรกครับอ้าวเฝ้าครับพี่น้องครับ
ครับผมเนี่ยเป็นแบบนี้เลย
เรียกว่า21 นิ้วราคา 8,900 เนี่ย 9,000 มีทอนเนี่ยหายากแล้วครับโลโก้ตัวใหม่ของ M-Audio ครับ Quality Speaker แล้วก็
ครับผม ตะแกรงกับพับออกหน่อยครับผม
ตะแกรง ตะแกรงพับขอบแล้วก็บวกฟิลเตอร์
ครับผม
ครับ
ดอกจะเป็นตัว21นิ้วโปรครับ
ไปเบิ้งดอกครับ
ตัวใหม่ล่าสุดครับ
เป็นไอบ้าใหม่ล่าสุดครับตัวนี้เลย นะครับมี11 นิ้วแม่เล็กเท่าไหร่ครับอาจารย์
30 คูณ 280 มิลครับหนา 30 280
30 คูณ 280ครับเสียงเรียกว่าประชันกับแบรนด์ดังแน่นอนได้แน่นอนครับ
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเคลมมาว่าเป็น Voice Hybrid ครับ
บอยไฮบิสนะครับไฮบิดแปลว่าผสมผสานครับพี่น้อง
ครับ กระดาษจะเป็นขอบเหล็ก
กระดาษเย็บขอบพร้อมเรียบร้อย
ครับผม
นะครับ ลงในตู้ราคา 8,900 บาทอ้าวฝากไว้น้ำแน่ครับ
ครับผม ครับผมฝากด้วยครับผม M-Audio ครับผมขอบคุณครับ